สวัสดีนะครับ ตามกันต่อนะครับ หลังจากวันนี้ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติรอบ6 โมงนะครับฮานอยปกติ วันนี้ล่างนะครับ เราจะเน้นล่างอย่างเดียวเลยนะครับ วันนี้ออก54นะครับ ก็เข้าเป็นรอบเป็น ครั้งที่20ยาวต่อเนื่องนะครับ ไม่หลุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ อันนี้ที่ส่องอยู่นี่ก็คือให้ดูนะครับ มันเข้าตั้งแต่13 เดือน 8นะครับ จริงๆข้างล่างนี่ก็ยาวนะครับ แต่เราไปกันเลยนะครับ ให้ดูนะครับสถิติวิธีอันนี้คือล่างนะครับ ฮานอยปกติ60สูตร ไม่มีอะไรไม่ต้องบวกอะไรให้ปวดหัวนะครับปวดกระบาลนะครับ ดูแค่หลักหน่วยคำว่าหลักหน่วยก็คือเลขหลังนี่นะครับ0เห็นไหม หลักหน่วยก็คือ0 2 0 2 4 6 8หลักคี่ก็คือ1 3 5 7 9นะครับโอเค เราดูตั้งแต่งวดนี้นะครับว่าเข้าจริงไหมเนี่ย0หน่วยครับเข้า4หน่วย นะครับ ในเข้า4หลัก10นะครับ ของงวดถัดมาแล้วก็เราก็มาดู หลักหน่วยของงวด นี้นะครับเป็น1นะครับ1เป็นเลขคี่ฉะนั้นงวดต่อมาก็ต้องออกเป็น คี่เนี่ยครับเข้า9เห็นไหมครับ อันนี้เลขหลักหน่วยเป็นคี่ก็ออก คี่นะครับดูไปเร็วๆเลยนะครับ9คี่เข้า5คี่5คี่เข้า7คี่4คู่เข้า2 7คี่เข้า1นะครับไปเรื่อยๆนะครับยาวไปเลยครับขี้เกียจแล้วนะครับไปเลยครับ ทั้งหมดนะครับยาวเนี่ยต่อเนื่องมาเลยนะครับในคู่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 นะครับดูแค่หลักหน่วยนะครับ หน่วยออกหน่วยเป็นคู่มันก็ออกคู่นะครับเนี่ยหน่วยเป็นคู่ก็ออกคู่คู่คู่ยาวมาเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ แล้วจนวันนี้นะครับ54นี่ผลอันนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะครับแต่ว่าวันนี้ออก54นะครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็นะครับรูดวันเสาร์นะครับวันที่20เท่าไหร่นะครับ28นะครับเสาร์ที่28สิงหานะครับก็รูดล่างนะครับเป็นคู่ก็คือ2468เน้น468นะครับ เน้น468นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ